พวกแกสองคนทำอะไรกันอะ ทำไมทำหน้าเครียดกันจัง
พี่ต้นบอกว่าการที่คนสองคนเป็นแฟนกัน มันต้องมีการออกเดท ซึ่งส่วนใหญ่เดทแรก จะเป็นการดูหนัง
แล้ว
แล้วต้องเป็นหนังโรแมนติกด้วย
แล้วไงอะ
พอถึงจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็ม ก็จู่โจม
จู่โจม
เอาปากมาประกบกับปาก
จูบอ่ะ
อะไรของพวกแกเนี่ย ก็นึกว่าเรื่องอะไร ไร้สาระจริงๆเลย
มนุษย์จะต้องเอาปากมาโดนกันเพื่ออะไร
ช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วด้วย ซันคงไม่อยากออกเดทหรอกมั้ง
องศา พรุ่งนี้มาดูหนังที่บ้านเราไหม
อะไรของแกเนี่ย
ซันชวนไปดูหนังที่บ้าน แบบนี้เขาเรียกว่าชวนออกเดทไหมอะ เฮ้ยอันนี้มันเดทแรกด้วยเหรอ พี่ออกมาเอาไงดีอะ เอาไงดีอะ
พี่อัลฟา ทำไมมนุษย์ต้องเอาปากประกบกับปาก
อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง